สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับแนนณรดาก่อสุวรรณในช่วงนี้นะคะกับ Most Insight ค่ะ เรื่องราวของขงเบ้งเกษตรการพยากรณ์การเกษตรในวันพุธนี้นะคะ อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นติดตามข้อมูลกันอย่างต่อเนื่อง ถึงพืช 4 ชนิดด้วยกันค่ะ ตั้งแต่พืชตระกูลส้ม ส้มโอ ส้มเขียวหวาน ส้มสายน้ำผึ้งรวมไปถึงมะละกอองุ่น แล้วก็ตบท้ายด้วยเรื่องของดอกดาวเรือง ส่วนในเรื่องของสภาพอากาศในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ไม่รอช้าไปติดตามกันได้เลยดีกว่าค่ะ ในช่วงนี้กับ Most Insight ค่ะ เริ่มด้วยเรื่องของการพยากรณ์อากาศกันก่อนเลยนะคะ แนนจะพูดข้อมูลการพยากรณ์อากาศไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ นั่นก็คือ 31 สิงหาคม ตั้งแต่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ มีร่องมรสุมที่พาดผ่านในส่วนของประเทศไทยตอนบนค่ะ ประกอบกับมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมในส่วนของทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยนะคะ ประกอบกับตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคมจนถึง 29 สิงหาคมนี้ค่ะ มีลมตะวันออกนะคะที่ผ่านเข้ามาในส่วนของอ่าวไทยตอนบนค่ะ แล้วก็ประกอบกับร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านในประเทศไทยตอนบนนั้นมีกำลังที่แรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ค่ะจะทำให้บริเวณในประเทศไทยนั้นมีปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มมากขึ้นร้อยละ 60-80 ของพื้นที่กันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าในช่วงนี้จะมีปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มมากขึ้น อาจจะทำให้ในบางพื้นที่นั้นมีฝนที่ตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งค่ะ นี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นทั้งหมดในประเทศไทย เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าสภาพภูมิอากาศในแต่ละภูมิภาคเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคมค่ะ มีฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วทุกพื้นที่ร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ เรียกว่าตลอดทั้งช่วงค่ะ อาจจะพบว่ามีฝนตกหนักในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศา อุณหภูมิสูงสุดจะไปอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส จากเหนือเรามุ่งหน้าไปสู่ภาคอีสานนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคมค่ะ มีฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วทุกพื้นที่ร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง แล้วก็จะมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-24 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส จากนั้นเรามาต่อกันที่ภาคกลางนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคมค่ะ มีฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วทุกพื้นที่ร้อยละ 60-80 ของพื้นที่เช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ ในส่วนของอุณหภูมินั้นต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศา อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส ภาคกลางกันแล้วนะคะ เราไปต่อกันที่ภาคตะวันออกค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคมนี้ค่ะ มีฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วทุกพื้นที่ร้อยละ 60-80 ของพื้นที่เช่นเดียวกัน แล้วก็พบว่ามีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะคะ ในส่วนของทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียสค่ะภาคตะวันออกก็ทราบกันไปแล้ว เราลองไปดูกันในส่วนของฝั่งอ่าวไทย หรือว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันบ้างนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคมค่ะ มีฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วทุกพื้นที่ร้อยละ 60-80 ของพื้นที่เช่นเดียวกัน แล้วก็พบว่ามีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ ทะเลนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ในส่วนของอุณหภูมินั้นต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ จากฝั่งอ่าวไทยเราข้ามมาดูกันในส่วนของฝั่งทะเลอันดามันหรือว่าภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคมค่ะ มีฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วทุกพื้นที่ร้อยละ 60-80 ของพื้นที่เลยละค่ะ ตลอดทั้งช่วงจะเห็นได้ว่ามีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ในส่วนของทะเลนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรเลยทีเดียวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียสค่ะ และเรามาปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคมนี้ค่ะ มีฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วทุกพื้นที่ร้อยละ 60-80 ของพื้นที่เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดทั้งช่วงนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25-27 องศา และอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ เน้นย้ำปิดท้ายกันเลยนะคะสำหรับช่วงของการพยากรณ์อากาศแนนต้องบอกว่าในรอบสัปดาห์นี้ มีปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 60-80 ของพื้นที่เรียกว่าเป็นแบบนี้ตลอดทั้งช่วง แล้วก็ทุกภูมิภาคของประเทศไทย ดังนั้นค่ะพี่น้องประชาชนนะคะควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของความอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น จากฝนที่ตกหนักแล้วก็หนักมากในบางแห่งทั้งเรื่องของการเดินทางรวมถึงเรื่องของสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญ ด้วยรักและห่วงใยจากใจณัฐดาจริงๆนะจ๊ะ
มะเขือเทศเป็นผักหรือผลไม้ คุณผู้ชมครับถ้าใครเคยรับประทานน้ำมะเขือเทศปั่นก็อาจจะคิดว่ามะเขือเทศนั้นเป็นผลไม้แต่ในอาหารครับก็มีมะเขือเทศเป็นส่วนประกอบเพราะฉะนั้นก็อาจจะคิดว่ามะเขือเทศนั้นเป็นผักแล้วแท้จริงแล้วนั้นมะเขือเทศนั้นเป็นผักหรือผลไม้เรื่องนี้ยังไม่มีใครสามารถระบุได้อย่างชัดเจนครับแต่ในประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีการกำหนดให้มะเขือเทศนั้นเป็นผัก มะเขือเทศทั่วโลกนั้นก็มีหลากหลายสายพันธุ์ครับทั้งผลเล็กผลใหญ่บางพันธุ์มีรสชาติที่หวานแต่ในบางพันธุ์ก็มีรสชาติที่เปรี้ยวดังนั้นครับมะเขือเทศบางพันธุ์ก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะมาทำเป็นซอสมะเขือเทศและไม่ว่ามะเขือเทศนั้นจะเป็นผักหรือผลไม้แต่บอกได้เลยครับว่าถ้าคุณผู้ชมรับประทานมะเขือเทศเป็นประจำแล้วก็คุณผู้ชมจะได้รับวิตามินซีจากมะเขือเทศที่สูงมากทีเดียวครับ
ช่วงขงเบ้งเกษตร ท่านไม่ถามเราจะบอกมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาถึงช่วงเวลาสำคัญค่ะขงเบ้งเกษตรการพยากรณ์การเกษตรที่คุณไม่ถามแต่เรายินดีจะบอกสำหรับสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์ที่ 4 แล้วของเดือนสิงหาคมยังเป็นข้อมูลของเรื่องพืชที่แนนนำมาบอกกันอย่างต่อเนื่องในรอบสัปดาห์นี้มีถึง 4 ชนิดด้วยกันเริ่มกันเลยสำหรับพืชตระกูลส้มไม่ว่าจะเป็นส้มเขียวหวานส้มโอหรือว่าส้มสายน้ำผึ้งตามติดด้วยเรื่องของมะละกอองุ่นแล้วก็ตบท้ายด้วยเรื่องของดาวเรืองถ้าพร้อมกันแล้วสมุดปากกาดินสอ ไปจดและก็ตั้งใจฟังให้ดีรับข้อมูลดีๆนะคะในการที่จะไปเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมตัวรับมือเริ่มกันด้วยพืชชนิดแรกค่ะกับพืชตระกูลส้มค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าจากสภาพอากาศในสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงสัปดาห์นี้ยังคงมีฝนตกชุกแล้วก็มีอย่างต่อเนื่องค่ะและที่สำคัญมักจะตกในช่วงเวลาเย็นๆสภาพท้องฟ้าที่ครึ้มประกอบกับยังคงมีอากาศร้อนในเวลากลางวันดังนั้นค่ะในรอบสัปดาห์นี้แนนจะยังคงเตือนในเรื่องของการเกิดโรคที่จะเกิดขึ้นกับผลส้มที่เริ่มแก่แล้วก็รอการเก็บเกี่ยวในปลายเดือนนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนค่ะสำหรับอาการผิดปกติที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือการร่วงของผลส้มแก่หรือว่าผลส้มสุกที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วเนื่องจากว่ามีการเข้าทำลายของเชื้อราโรคนี้เรียกว่าโรคผลเน่าหรือโรคราทำลายขั้วผล ซึ่งพี่น้องชาวสวนส้มควรจะป้องกันการเกิดโรคผลเน่ากับผลส้มนะคะ โดยทำการพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อรา คือแมนโคเซปค่ะ อย่างเช่นไดเทน NT M45 หรือจะเป็นโปรฟิเนปเช่นแอนทราโคลหรือเลือกใช้คาเบดาซิม เช่นบาวิสติน หรือว่าเบนตัส หรือคาดาซิน 50WP ก็ได้นะคะ หรือถ้าหากว่าพี่น้องชาวสวนส้ม อยากจะเลือกใช้สารที่ปลอดภัยก็เลือกใช้ได้ค่ะ อย่างสโตรไบยูลิน เช่นอมิสตาค่ะ เช่นเดียวกันกับข้อมูลที่แนนได้แนะนำไปเมื่อ 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของอาการผิดปกติอื่น ๆ ในสัปดาห์นี้นั่นก็คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับผลส้มที่อายุประมาณ 3-4 เดือน จะเป็นเรื่องของอาการแผลแตกทางด้านก้นผลค่ะ จะมีลักษณะเป็นรอยปริแตก อาการตอนแรก ๆ จะคล้ายกับรอยเล็บหรือว่ารอยมีดที่กรีดที่ก้นผล รอยแผลนี้นี่แหละค่ะ จะขยายใหญ่ขึ้นตามอายุของผลส้มโอ และทำให้ผลส้มโอนั้นแตกออกเป็นสองซีก แล้วก็ร่วงลงในที่สุดค่ะ อาการผลแตกทางด้านก้นผลนี้เกิดขึ้นจากการขาดธาตุแคลเซียม ซึ่งมักจะเกิดขึ้นกับสวนส้มโอที่ยังมีอายุน้อย แล้วดินที่ปลูกก็เป็นดินเปรี้ยว หรือมีความเป็นกรดด่างต่ำกว่า 5.5 นั่นเองค่ะ พี่น้องชาวสวนส้มโอที่พบอาการแบบนี้ ควรที่จะพ่นธาตุแคลเซียมทางใบ อย่างน้อย 2 ครั้งติดต่อกันนะคะ ซึ่งก็จะช่วยทำให้ผลส้มโอนั้นมีโอกาสปริแตกน้อยลงค่ะ และเมื่อเก็บเกี่ยวผลส้มโอรุ่นนี้ไปแล้ว พี่น้องชาวสวนควรจะเก็บตัวอย่างดินที่ปลูก ส่งไปวิเคราะห์ปริมาณธาตุอาหาร หากพบว่าความเป็นกรดด่างของดินที่ปลูกนั้นต่ำกว่า 5.5 ควรจะเลือกใส่ปูนขาว ปูนมา หรือโดโลไมต์เพื่อปรับสภาพของดิน แล้วก็พี่น้องชาวสวนส้มโอ จะต้องระวังการปริแตกของผลส้มโอ ในรุ่นถัดไปเช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะแนนมีข้อมูลที่อยากจะฝากย้ำเตือนสำหรับพี่น้องชาวสวนส้ม ไม่ว่าจะเป็นส้มโอ ส้มเขียวหวาน ส้มสายน้ำผึ้งหรือแม้กระทั่งมะนาวแล้วก็มะกรูดค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงช่วงของเดือนกันยายน ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่มักจะมีการแตกใบอ่อนของชุดใหม่ขึ้นมา ช่วงนี้สำคัญมากที่สุดนะคะ เพราะมักจะพบว่ามีการเข้าทำลายของเจ้าเพลี้ยไฟอีกแล้วค่ะ ดังนั้นค่ะควรที่จะดูแลแล้วก็เอาใจใส่กันให้มากๆค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ พี่น้องชาวสวนส้มต้องคอยตรวจดูการทำลายของหนอนแก้ว ที่จะทำลายโดยการกัดกินใบอ่อน ซึ่งถ้าหากว่าพบว่ามีการระบาดในระยะที่หนอนนั้นยังมีขนาดเล็ก แล้วก็เริ่มพบการทำลาย ให้พี่น้องชาวสวนนั้นรีบสำรวจความเสียหายในทันทีนะคะ แล้วก็ต้องตัดสินใจในการที่จะควบคุม โดยการใช้วิธีการต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้วิธีกล ด้วยการจับทำลายตัวหนอน การใช้ชีววิธีด้วยการใช้เชื้อ BT หรือการเลือกใช้สารสกัดจากสะเดา และหากพบว่ามีการระบาดทำลายในระยะที่เริ่มจะรุนแรงแล้วนะคะ พี่น้องชาวสวนอาจจะต้องเลือกการใช้สารเคมีสังเคราะห์ หรือสารกำจัดแมลงในการพ่น เพื่อควบคุมการเข้าทำลายของหนอนแก้ว ได้แก่คาร์บาริล เช่นเซฟวินหรือ S85 ค่ะ หรืออาจจะเป็นอิมิดาโคลพิดนะคะ อย่างเช่นโพรวาโดหรือว่า J70 ค่ะ หรืออาจจะเลือกใช้ในส่วนของปิโตรเลียมออยล์หรือว่า white oil อย่างเช่น SKN Spray 99 หรือว่าปิโตรออยล์นั่นเองค่ะ นั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดสำหรับเรื่องของพี่น้องชาวสวนส้มนะคะ สามารถนำไปใช้ได้ทั้งส่วนของส้มโอ ส้มเขียวหวาน ส้มสายน้ำผึ้ง หรือแม้กระทั่งเรื่องของมะกรูดแล้วก็มะนาว จบกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาต่อกันที่พืชชนิดที่ 2 กันดีกว่านะคะ นี่คือสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนสิงหาคมแล้วค่ะ เราก็ยังคงพูดถึงข้อมูลเรื่องของพืชที่ชื่อว่ามะละกอ ไปดูกันเลยค่ะว่าในรอบสัปดาห์นี้สิ่งที่พี่น้องชาวสวนมะละกอจะต้องระวัง แล้วก็เตรียมความพร้อมในการรับมือนั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นแนนต้องบอกเลยนะคะว่าต้นมะละกอที่เกิดขึ้นจากการงอกของเมล็ดนั้นสามารถที่จะเจริญเติบโตออกได้ถึง 3 แบบด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ หรือว่าแบบแรกนั่นก็คือต้นเพศเมียค่ะ จะให้ลักษณะออกมาเป็นรูปร่างค่อนข้างกลมสำหรับเรื่องของผลมะละกอนะคะ และแบบที่2ค่ะเป็นต้นเพศผู้ โดยส่วนใหญ่จะออกมาในรูปแบบของลักษณะช่อดอก แล้วก็ไม่ค่อยจะติดผล แต่ถ้าหากว่าติดผลนะคะ รูปร่างหรือว่าผลของมะละกอนั้นจะค่อนข้างเล็กไม่มีคุณภาพค่ะ และแบบสุดท้ายแบบที่3นั่นก็คือต้นสมบูรณ์เพศ เรียกอีกอย่างว่าต้นกระเทยค่ะแต่ชื่อแปลกๆแบบนี้น่าเชื่อเลยไหมคะว่าจริงๆแล้วเป็นความต้องการของท้องตลาด แล้วก็เป็นความต้องการของผู้บริโภค แถมยังให้ราคาในเรื่องของผลผลิตที่ค่อนข้างสูง เรียกว่าสูงมากกว่าต้นมะละกอแบบ2ชนิดแรกอีกด้วยละค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าพี่น้องเกษตรกรต้องการอยากจะได้ต้นมะละกอที่เป็นต้นสมบูรณ์เพศ หรือเรียกว่าต้นกระเทย ที่ให้ผลแล้วก็รูปร่างยาวแล้วก็เกิดมีผลดีจะต้องรู้จักลักษณะสำคัญของดอกมะละกอซะก่อนค่ะ เพื่อการคัดเลือกไว้เฉพาะต้นที่มีดอกเป็นดอกสมบูรณ์เพศหรือว่าดอกกระเทย ในการปลูกมะละกอนั้นพี่น้องชาวสวนจำเป็นที่จะต้องเพาะเมล็ดมะละกอ 3-5 เมล็ดใน 1 ถุงเพาะหรือ 1 หลุมปลูกค่ะ เมื่อต้นมะละกอนั้นเริ่มออกดอกหรือว่าประมาณ 4-5 เดือน หลังการปลูกหรือว่าย้ายปลูกแล้ว พี่น้องชาวสวนจะต้องคัดเลือกต้นมะละกอที่เป็นต้นกระเทย หรือให้ดอกสมบูรณ์เพศไว้เพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้นค่ะ และพี่น้องชาวสวนถึงจะเรียกได้ว่าเป็นผลผลิตมะละกอที่เป็นผลยาวนั่นเองค่ะ และด้วยสภาพภูมิอากาศที่มีฝนตกชุก โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้ หากว่าการปลูกมะละกอของพี่น้องชาวสวนนั้นอยู่ในระยะการเพาะกล้า หรือว่าอยู่ในช่วงของการย้ายปลูก ซึ่งพี่น้องชาวสวนอาจจะพบโรค หรืออาการผิดปกติที่สำคัญของมะละกอได้นะคะ นั่นก็คือโรคกล้าเน่า หรือว่าโรคโคนเน่าในระดับคอดินนั่นเองค่ะ มักจะเกิดขึ้นจากเชื้อรา ซึ่งพี่น้องชาวสวนจะต้องดูแลแปลงเพาะกล้าให้มีสภาพที่ไม่อับชื้น อากาศถ่ายเทได้สะดวก กระบะหรือว่าถุงเพาะกล้านั้นจะต้องมีการระบายน้ำที่ดี ไม่เปียก ไม่ชื้น แล้วก็มีลักษณะที่น้ำไม่ขังด้วยค่ะ พี่น้องชาวสวนจะต้องนำต้นกล้าที่เป็นโรคออกจากแปลงหรือว่าโรงเรือนเพาะกล้า ซึ่งวิธีการทำลายต้นนั้น ส่วนใหญ่แล้วการทำลายต้นที่เป็นโรคที่ถูกต้องเลย ก็จะต้องทำด้วยเรื่องของการเผาทำลายเท่านั้นนะคะ ห้ามฝังดินเด็ดขาดค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้โรคระบาดเกิดขึ้นได้มากขึ้นค่ะ และภายหลังจากการเพาะปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ แนนอยากจะให้พี่น้องชาวสวนมะละกอนั้นได้หมั่นเข้าตรวจดูการเข้าทำลายของศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไรแดง เพลี้ยไฟ เพลี้ยหอย หรือว่าเพลี้ยแป้ง และในส่วนของโรคที่ระบาดที่อาจจะสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องชาวสวนมะละกอได้ในช่วงระยะเวลาแบบนี้ นั่นก็คือเรื่องของโรคใบด่างจุดวงแหวนที่เกิดขึ้นจากเชื้อไวรัส แล้วก็โรคแอนแทรคโนสที่เกิดขึ้นจากเชื้อรา ซึ่งถ้าหากว่าพี่น้องชาวสวนมะละกอนั้นอยากจะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ แล้วก็ขายส่งออกได้ในราคาที่ดี ก็ต้องดูแลเอาใจใส่กันเป็นพิเศษสักนิดนึงค่ะนี่คือข้อมูลของพืชชนิดที่ 2 กับมะละกอ เราไปต่อกันเลยดีกว่านะคะสำหรับพืชชนิดที่ 3 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาแนนเกริ่นเอาไว้เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น แต่สัปดาห์นี้แนนจัดเต็มอย่างแน่นอนกับเรื่องราวขององุ่นค่ะ สำหรับองุ่นนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเชื้อราที่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคแอนแทรคโนสนั้นเข้าทำลายได้ทั้งใบแล้วก็ผลองุ่น โรคนี้นะคะมักจะทำลายในส่วนของใบกิ่งก้านทำให้เกิดอาการใบไหม้ กิ่งไม้แห้ง และสามารถเข้าทำลายถึงผลขององุ่นเลยค่ะ ทั้งในระยะของผลอ่อน ผลที่กำลังเจริญเติบโต ผลแก่ และก็ผลองุ่นภายหลังการเก็บเกี่ยวทำให้เกิดอาการแผลจุดค่อนข้างกลม มีสีน้ำตาลเข้มถึงสีดำ แผลจมลึกลงในเนื้อผล แล้วก็ทำให้เกิดอาการผลเน่าในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ที่ถือว่าเป็นช่วงที่สภาพภูมิอากาศนั้นเหมาะสมต่อการเข้าทำลายของโรคเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวสวนองุ่นจะต้องตรวจตราให้ดีๆเลยนะคะ ว่ามีการระบาดแล้วก็มีการเข้าทำลายหรือไม่ และในส่วนของการปลูกองุ่นทั้งแบบชนิดผลสด แล้วก็ปลูกเพื่ออุตสาหกรรมการแปรรูปนะคะ ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้ในเรื่องของธุรกิจไร่องุ่นนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับความนิยมกันมากๆ ในพื้นที่เดิมที่เคยปลูกกันอย่างในส่วนของอำเภอบ้านแพ้วสามพรานหรือว่าดำเนินสะดวก หรือในส่วนของพื้นที่ใหม่อย่างเช่นภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคอีสานมักจะประสบปัญหากันมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของศัตรูพืชที่เข้ามาทำลาย แล้วก็มีโรคระบาดที่เกิดขึ้นสร้างความเสียหายให้กับผลผลิตสำหรับพี่น้องชาวสวนองุ่นมากๆ เอาเป็นว่าถ้าหากว่าพี่น้องชาวสวนองุ่นนั้นสนใจในเรื่องของข้อมูลที่อยากจะมีการเตรียมความพร้อม ให้ระมัดระวังกันเป็นพิเศษในสัปดาห์หน้าแนนไม่พลาดที่จะนำข้อมูลดีๆมาบอกกันอย่างแน่นอนจัดให้แน่นอนค่ะ และเรามาต่อกันที่พืชชนิดสุดท้ายค่ะ เรื่องของสวยๆงามๆเรื่องของดอกไม้นั่นเอง ทุกวันนี้นะคะ เวลาที่แนนไปที่ปากคลองตลาดจะเห็นดอกไม้อยู่ชนิดหนึ่งมีการปลูกกันมากๆเลย มีการเตรียมความพร้อม การรับมือการดูแลเอาใจใส่ยังไง ที่จะทำให้พืชชนิดสุดท้ายตัวนี้ที่แนนกำลังจะบอกนั้น มีความสวยงามแล้วก็ได้ราคาที่ดีเวลาที่ขายนั่นก็คือเรื่องของดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่ปลูกดอกดาวเรืองนะคะ หรือว่าพี่น้องชาวสวนที่ปลูกดอกดาวเรืองเป็นกิจวัตรประจำวันเพื่อที่จะนำไปขายนั้น ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปค่ะ ควรที่จะต้องระมัดระวังในส่วนของโรคที่สำคัญ นั่นก็คือโรคใบจุด โรคดอกไม้ที่เกิดขึ้นจากเชื้อรา แล้วก็โรคต้นเน่าที่เกิดขึ้นจากเชื้อราเช่นเดียวกันค่ะ โรคสำคัญทั้งสองโรคนี้ระบาดได้รุนแรงในช่วงของฤดูฝน แล้วก็ยาวไปจนถึงปลายฤดูฝนค่ะ มักเกิดขึ้นแล้วก็เข้าทำลายดาวเรืองสายพันธุ์ที่ปลูกเพื่อการตัดดอก ในการป้องกันการกำจัดโรคใบจุด แล้วก็โรคดอกไม้ของดาวเรือง แนนขอแนะนำนะคะว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการให้น้ำเพราะว่าเจ้าเชื้อราคือสาเหตุของโรค สามารถที่จะแพร่กระจายไปกับละอองน้ำจากต้นที่เป็นโรคได้ค่ะ ในการควบคุมโรคเมื่อพบว่ามีการระบาดนั่นก็คือสำหรับโรคใบจุดนะคะ แนนขอแนะนำให้พ่นสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อรา อย่างเช่นคลอโรทาโลนิลค่ะ ในอัตรา 20-30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือจะเป็นแมนโคเซปก็ได้นะคะ ในอัตรา 50-100 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรืออาจจะเลือกใช้ไอโปรไดโอนค่ะ ในอัตราส่วน 20-30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร แล้วก็ควรจะพ่นในเวลาเช้า ในเวลาที่สภาพอากาศนั้นยังไม่ร้อนจัดนะคะ ส่วนโรคดอกไม้ของดอกดาวเรืองนะคะ แนนขอแนะนำให้ลดการระบาดของโรค ด้วยการพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราค่ะ นั่นก็คือการเลือกใช้คลอโรทาโลนิลในอัตราส่วน 20-30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือเลือกใช้ไซเนปในอัตราส่วน 50-100 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรืออาจจะเลือกใช้คาเบดาซิมค่ะ ในอัตราส่วน 30 กรัมสำหรับชนิดผง หรือ 30 ซีซีสำหรับชนิดของเหลวต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ สำหรับศัตรูพืชตัวสำคัญของดอกดาวเรืองนั่นก็คือเจ้าเพลี้ยไฟนั่นเองค่ะ มักจะเข้ามาทำลายแล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงที่ยอดอ่อนนะคะ พบการระบาดได้มากค่ะในช่วงของหลังการเด็ดยอด แล้วก็พบว่าใบนั้นจะมีลักษณะที่หงิกงอแล้วก็ห่อตัวขึ้นค่ะ ซึ่งลักษณะแบบนี้จะทำให้ต้นดาวเรืองนั้นมักไม่แตกใบใหม่ การทำลายของเพลี้ยไฟจะเห็นอาการผิดปกติ นั่นก็คือรอยขีดตามใบหรือว่ากลีบเลี้ยงของดอก จะพบเห็นได้มากในเวลากลางวัน ตัวเรียวเล็ก สีน้ำตาล ส่วนมากเราจะพบกันที่ใต้ใบนะคะ ซึ่งพี่น้องชาวสวนดอกดาวเรืองทั้งหลายควรจะใช้สารเคมีพ่นกำจัดเพลี้ยไฟทุกๆ 5-7 วันค่ะ หากว่าระบาดมากอาจจะต้องพ่นทุกๆ 2-3 วัน และการเข้าทำลายของเจ้าเพลี้ยไฟโดยมากนั้นมักจะพบรุนแรงในช่วงหลังฝนตก ซึ่งมักจะมีความชื้นที่สูง แล้วอากาศก็จะร้อนอบอ้าว ควรจะทำการพ่นสารเคมีกำจัดเพลี้ยไฟในช่วงสายแล้วก็ช่วงเวลาบ่าย และควรหลีกเลี่ยงการพ่นสารเคมีในช่วงที่มีอากาศร้อนจัดๆนะคะ เพราะว่าตัวสารเคมีบางชนิดนั้นจะทำให้ใบไหม้ได้ ซึ่งสารเคมีที่แนนจะแนะนำค่ะ ได้แก่ฟูโนบูคาร์บนะคะ ในอัตราส่วน 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ หรือเลือกใช้มาลาไทออนค่ะ ในอัตราส่วน 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร หรือเลือกใช้เพนิโตรไทออนในอัตราส่วน 10-20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เช่นเดียวกันค่ะ
กระเจี๊ยบเขียวผักพื้นบ้านสารพัดประโยชน์ คุณผู้ชมครับ ผักพื้นบ้านราคาถูกที่หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปอย่างกระเจี๊ยบเขียวนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผักที่ใช้รับประทานกับน้ำพริกเพียงเท่านั้นนะครับ แต่กระเจี๊ยบเขียวยังเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยาอีกด้วย โดยเฉพาะยางเมือกๆในฝักนะครับที่หลายคนไม่ชอบรับประทาน นั้นมีสารนะครับที่เป็นคุณสมบัติเคลือบแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ได้เป็นอย่างดีครับและถ้าหากรับประทานกันอย่างเป็นประจำต่อเนื่องนะครับ ก็จะช่วยรักษาความดันโลหิตให้เป็นปกติ ช่วยลดอาการท้องผูกครับ ช่วยกำจัดพยาธิตัวจี๊ดและก็บำรุงตับเราอีกด้วยครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ กระเจี๊ยบเขียวยังมีโฟเลตที่สูง ซึ่งมีประโยชน์ต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง บำรุงสมอง และก็พัฒนาการของทารกในครรภ์อีกด้วยครับ เห็นฝักเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ประโยชน์สารพัดมากเลยทีเดียว
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลในสัปดาห์นี้ที่แนนนำมาบอกคุณผู้ชมหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าข้อมูลที่แนนแล้วก็ทีมงานเตรียมให้นั้น น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากๆรวมถึงพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องชาวสวนด้วยนะคะทิ้งท้ายกันทบทวนสักเล็กน้อยนะคะในส่วนของข้อมูลการพยากรณ์อากาศค่ะในรอบสัปดาห์นี้ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนั่นก็คือ 31 สิงหาคม ปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มขึ้นถึง60-80% ของพื้นที่แบบนี้จะทำให้ในบางพื้นที่นั้นมีฝนตกหนักถึงหนักมากสิ่งสำคัญที่ควรระวังนั่นก็คือเรื่องของการเดินทางและก็เรื่องของสุขภาพนั่นเองค่ะอันนี้ณดาเป็นห่วงเป็นใยจริงๆค่ะในส่วนของข้อมูลขงเบ้งเกษตรการพยากรณ์การเกษตรที่คุณไม่ถามแต่แนนยินดีจะบอกกับพืชทั้ง 4 ชนิดในสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนสิงหาคมพืชตระกูลส้มไม่ว่าจะเป็นส้มโอส้มเขียวหวานส้มสายน้ำผึ้งมะกรูดหรือว่ามะนาวรวมไปถึงมะละกอองุ่นแล้วแนนก็ปิดท้ายด้วยเรื่องของดอกดาวเรืองด้วยความที่สภาพอากาศในรอบสัปดาห์นี้ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องสภาพอากาศที่ฟ้าปิดท้องฟ้าครึ้มแบบนี้เป็นตัวกระตุ้นเป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำพาในเรื่องของเชื้อราแล้วก็เชื้อไวรัสที่อาจจะสร้างความเสียหายให้กับพืชของคุณได้ รวมถึงแมลงศัตรูพืชที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของพืชคุณนั้น ถ้าหากว่ามีการฟังข้อมูลที่แนนให้ไป ปฏิบัติตามทุกขั้นตอนมีการเตรียมความพร้อมในการรับมือ รับรองได้เลยค่ะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปในช่วงระยะเวลาของการเก็บเกี่ยวผลผลิต คุณจะยิ้มได้อย่างแน่นอน นี่คือสิ่งดีๆที่แนนนำมาฝากในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ และเช่นเคยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆค่ะ การพยากรณ์อากาศต้องขอขอบคุณค่ะ สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และในส่วนของข้อมูลการเกษตรนะคะ ขอบคุณรองศาสตราจารย์ ดร.อำไพวรรณ พรานุวัฒน์อาจารย์ต้อยผู้น่ารักจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะและสุดท้ายนี้ค่ะแนนอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้มีการร่วมสนุกกิจกรรมนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะ เป็นการชิงรางวัลค่ะ นิตยสารเชิงการเกษตร แล้วก็หนังสือส่งเสริมอาชีพ เพียงแค่ส่งข้อความให้โดนใจทีมงานของเรานะคะ ข้อความครั้งละ 3 บาทเท่านั้นค่ะ ส่งมาที่ 4689110 ข้อความไหนโดนใจทีมงานของเรารับไปเลยค่ะ รางวัลละ 2 เล่ม เราแจกกันสัปดาห์ละ 2 รางวัล ส่งเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าแนนรอที่จะแจกของดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมที่ชมในช่วงของ MOST INSIDE นี้ค่ะ น่าเสียดายจริงๆนะคะ ที่วันนี้เวลาของ MOST INSIDE นั้นหมดลงแล้ว และกลับมาติดตาม MOST INSIDE ได้ใหม่ในครั้งต่อไปในส่วนของขงเบ้งเกษตรแนนจะมาแบบนี้ทุกๆวันพุธนะคะ ในสัปดาห์หน้านั้นจะมีข้อมูลดีๆอะไรให้ได้ติดตามกันห้ามพลาดเด็ดขาด วันนี้แนนณดาก่อสุวรรณต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ